กราบสวัสดีและทักทายคุณผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้ค่ะ ข่าวดาราข่าวบันเทิงก้าวทันทุกข่าว ปารีณาไม่จบเตรียมแจ้งความ Netflix ไม่สนทนายเดชา เตือนว่าโน้ตอุดมไม่ผิดม หนึ่งหนึ่งสอง ลั่นขอให้มันจบที่ศาล ในวันที่ แปด พฤษภาคม หกเจ็ด เพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวได้โพสต์ระบุว่านางสาวปารีณาไกรคุปต์อดีตสสราชบุรี โพสต์เมื่อทนายเดชาเข้าใจว่าประเด็นดังไม่เข้าข่ายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ถือเป็นความคิดเห็นตามมาตรา สามร้อยยี่สิบเก้า ออกโรงออกตัวมาป้องแบบนั้นไม่ว่ากัน ขณะเดียวกันนะคะก็มีคนจำนวนไม่น้อยเข้าใจว่าเข้าข่ายและรู้สึกเจ็บปวดกับการกระทำของศิลปิน ไม่ควรไปว่าหรือขู่เพราะเป็นความเห็นตามมาตรา สามร้อยยี่สิบเก้า เช่นเดียวกัน อะไรก็ตามแต่เบื้องสูงเกิดความเสียหาย จึงขอให้มันจบที่ศาลนะคะ ทนายเดชาทนายคนดีที่เห็นต่างกันกับปารีณา เพราะศิลปินที่ดีต้องไปหากินแบบนี้ มิฉะนั้นอาจเป็นเยี่ยงอย่างศิลปินรุ่นน้องที่อยากดัง ปารีณาเตรียมดำเนินคดี Netflix ต่อนะคะ ก่อนหน้านี้ปารีณาเดินทางไปแจ้งความดำเนินคดีโน้ตอุดม ตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่สภ.โพธาราม พร้อมระบุว่านอนไม่หลับจริงๆอยากจะพัก แต่มันก็ทนไม่ไหวจริงๆยอมรับ เคยชื่นชอบแต่การเอาเบื้องสูงมาหากินคือสอลอเลว จากนั้นทนายเดชาออกมาระบุว่าโน้ตอุดมไม่มีความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ข้อหาหมิ่นสถาบันแต่อย่างใด ไม่มีข้อเท็จจริงใดๆที่ปรากฏว่าโน้ตอุดมทำผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ดังนั้นบุคคลใดที่ไปร้องตรวจสอบหรือร้องทุกข์ต้องระมัดระวังอาจมีความผิดฐานแจ้งความเท็จได้ ถ้าข้อความที่ไปแจ้งความนั้นบิดเบือนผิดไปจากความจริงโทษจำคุก ห้า ปีนะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งเจ็ดสอง มาตรา หนึ่งเจ็ดสาม มาตรา หนึ่งเจ็ดสี่ หากโน้ตอุดมมีความผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง Netflix ก็จะมีความผิดด้วย เพราะเป็นคนเผยแพร่พี่น้องประชาชนที่ไปแสดงความคิดเห็นหรือไปกดไลค์กดแชร์ก็จะมีความผิดไปด้วย น่าจะมีคนติดคุกเกิน สิบ ล้านคนมั้งครับในโซเชียล